พร้อมครับ 4 3 2
สวัสดีนะฮะสวัสดีครับน้องกันครับผมสวัสดีครับนี่แฟนคลับมากันเพียบเลยเหนียวแน่นกันเหมือนเดิม
ครับผม สวัสดีครับ ครับผม
นะครับเมื่อกี้นี้คือเพลงเหวี่ยงก็รักเป็นเพลงใหม่ล่าสุดของกันเลย
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นเพลงที่มีการเต้นแบบจริงๆจังๆครั้งแรกเลยครับ
เต้นน่าดูเลย เป็นยังไงหมายความว่าไงครับหญิงเหวี่ยงก็ยังรักอยู่อย่างนี้เหรอ
คือหมายถึงว่าเพลงที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเพลงช้าแบบอกหักคือผู้หญิงหักอกเยอะแล้วทีนี้ขอสนุกเหนือผู้หญิงบ้าง
ครับ นี่
ไม่
เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะ
ไม่ใช่ หมายถึงว่าเรา
มันหลายๆแง่หลายๆง่ามนะ
ประมาณว่าคือขอแบบแอบเจ้าชู้แอบเจ้าชู้บ้าง
อ๋อ
แอบนอกใจบ้างนิดนึงแต่ว่าที่ทำเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะทำอย่างนั้นอยากทำเพื่อให้เขาเหวี่ยงใส่เราให้เขาแบบเวลาที่เขาหน้าบึ้งๆหน้าบูดๆเบี้ยวๆเนี่ยเขาน่ารักดีนะ
ให้มันดูน่ารัก
ใช่
แบบพ่อแง่แม่งอนสนุกสนานกันไปแล้วแบบไหนมันถูกใจเรามากกว่ากันระหว่างแบบอกหักกับแบบเนี่ยสนุกสนานแบบน่ารักน่ารัก
ถูกต้องครับถูกต้อง ผมถูกใจทุกแบบนะครับ
ทุกแบบเลย
ครับผมแบบเหวี่ยงก็น่ารักสนุกสนานอกหักก็ คนก็ชอบดีเพราะว่าหาแต่ที่ผมครับ
โดนเขาทำ
ใช่ครับ
นะไหนๆเนี่ยนะครับผมมีเพลงแล้วก็มีท่าเต้น
ครับ
สนุกสนานขนาดนี้แล้วไหนสอนแฟนคลับนิดนึงนะ
โอ้ย นี่
แฟนคลับเต้นกันได้หรือยัง มีใครเต้นได้มาขึ้นมา
ยังไง
ไม่ขึ้นได้ให้ขึ้นมาไม่ขึ้น
บอกให้ขึ้นมาก่อน
เอามายังไงฮะ
เหวี่ยงก่อนนะครับ
ถ้าเหวี่ยงเดี๋ยวแฟนคลับทำตามด้วยนะ
ถ้าเหวี่ยงนะครับ คือมือขวาไปพร้อมกับขาขวาครับคำว่าเหวี่ยง
นะครับ จะเหวี่ยงอย่างนี้เลย
ถูกต้องครับเหวี่ยงครับ
นี่ไปเล่นกว้างจับดีกว่านะ
นะครับแล้วท่าต่อไปนะครับอันนี้ใช้เอวด้วย
ใช้เอวด้วย ต้องใช้เอวด้วย
ใช้เอวด้วยครับ
ยังไงครับ โอ้โห เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวถ้าไปดูคอนเสิร์ตนี้ต้องเต้นท่านี้กันให้ได้
ครับ
นิดหนึ่งนะครับโอเคเอาละครับนั่นคือเหวี่ยงก็รักนั่นเองล่าสุดเลยและอย่างที่บอกกันไว้นะครับผมว่า ตอนนี้กันกำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ของตัวเอง
พี่ๆเขาก็โอเคครับเขาก็โอเคแล้วก็เราก็ดีใจกันด้วยที่ได้มี คอนเสิร์ตของตัวเองครับซึ่งเป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าเป็นความฝันของศิลปินทุกคนครับแล้วก็ดีใจมากตื่นเต้นมากเป็นครั้งแรกแล้วก็เร็วมากๆครับปีครึ่งเองฮะที่ทำงานมา
นี่แหละ นี่ไงหลายๆคนก็มองมีกระแสบอกมาว่ามันดูข้ามหน้าข้ามตาอย่างเงี้ย
ครับ ข้ามหน้าข้ามตาไงครับ
เขาก็ถ่าย
อ๋อมันเป็นที่โอกาสมากกว่าครับผมเชื่อว่าโอกาสแต่ละคนเหมาะกับตรงไหนมากกว่าอย่างแบบ
อ๋อ
พี่โน่ตอนแรกข้ามหน้าข้ามตาผมไป
อยู่ที่จังหวะ
อยู่ที่จังหวะ
และโอกาส
ใช่ครับออกมาจากบ้านปุ๊บนะฮะละครเวทีหงส์เหนือมังกรมาเลย
อ่า
ข้ามหน้าข้ามตาแบบไป
นี่ถึงตาเราบ้างนะ
ครับ ก็ตอนนี้ก็ ถึงตากับผมครับ
คอนเสิร์ตใหญ่
แซวเล่นครับพี่โน่
นะครับ
ครับผม
เห็นเขาบอกว่าการนี้เป็นลูกรักคนใหม่ ของพี่โน่ อืม
คำว่าลูกรักเนี่ยผมคิดว่าพี่บอยมี รักเยอะครับเขารักให้โอกาส คนที่มีความสามารถแล้วก็คนที่มี
ครับ
timing ที่เหมาะกับงานนั้นๆนะครับมีความสามารถแล้วก็ช่วงเวลาที่เหมาะสมกับงานแต่ละอย่างอยู่แล้วนะครับแต่ละอย่างนะครับตัวอย่างที่พี่โตโน่
ทีนี้นะครับและโอกาสนี้เนี่ยนะครับมาถึงกันก็คือการได้มีคอนเสิร์ตใหญ่ของตัวเองแต่ไม่น่าเชื่อครับผมคุณผู้ชมครับว่าสร้างปรากฏการณ์ที่แบบสุดยอดเลยเพราะว่าบัตรรอบแรกเนี่ยนะครับหมดเรียบร้อยแล้วนี่คัดครับ
ได้ไหม
เหงื่อแบบอื้อหือ เหงื่ออาบน้ำไหมอ่ะ
แฟนคลับเชียร์ถอดเสื้อเลย เขาอยาก
โอเค
โทษนะครับโทษนะครับ โทษนะคะนั่งอยู่ข้างหลังค่ะ
การมีคอนเสิร์ตใหญ่ของตัวเองนะครับซึ่งไม่น่าเชื่อนะครับคุณผู้ชมครับสร้างปรากฏการณ์ที่เหลือเชื่อมากเพราะว่าบัตรรอบแรกเนี่ยนะครับเต็มหมดแล้ว
ครับผม ครับ ถูกต้องครับ
จนต้องเปิดรอบที่2แล้ว ที่ตบมือเพราะว่าเป็นเจ้าของบัตรกันแล้ว เก็บไว้ให้ดีๆ
ดีใจที่ขอบคุณแฟนๆของคุณราชลินที่มาดูกันเยอะมาก
เอาเล่นไม่ได้ไปแข่งคอนเสิร์ต
คือ ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนครับที่เป็นแฟนๆเพลงของกันนะครับที่ให้การตอบรับดีมากๆกับคอนเสิร์ตครั้งแรกของกันนะครับรวมถึงแฟนๆของแขกรับเชิญทั้ง6ท่านด้วยนะครับทั้งคุณอาชรินครับทั้งน้องเปานะฮะ
อืม อืม ครับ
พี่โตโน่
โอ้
เดอะสตาร์ริทเดอะสตาร์พี่สนแล้วก็
โอ้โห
ล้มละอายเขาเชื่อ
น้อง แล้วก็มัดหมี่จากละครเวทีสี่แผ่นดินครับ
นี
เมื่อกี้เขาบอกแล้วห้ามปาก
่ อันนี้คือแขกรับเชิญที่จะมากันเพียบโอ้โห1,077,000มากๆเลยนะฮะ แล้วมันจะออกมาในรูปแบบไหนจะมี part ของใครอะไรยังไงบ้างครับผม
แน่นอนครับว่ารูปแบบเนี่ยเป็นความวาไรตี้ครับที่มีความหลากหลายทั้งบทเพลงต่างๆนะครับรวมถึงความหลากหลายใน
เป็นวาไรตี้ อืม
แขกรับเชิญซึ่ง 6 ท่านเนี่ย6สไตล์
ครับ
6 แบบซึ่งเต็มที่ทุกแบบแล้วก็
อืม
บทเพลงนะครับผมทุกแนวจริง
ครับ
ทั้งป๊อปช้าๆที่ทุกคนเคยได้ฟังกันนะครับ
อ่า
รวมถึง ป๊อปแดนซ์ซึ่งแดนซ์กระจายสะใจแน่นอน
โอเค
แล้วก็ป๊อปไม่ใช่ป๊อปสิลูกกรุงครับซึ
ลูกกรุง
้งๆนะครับผมกับการร้องเพลงที่ผมไม่รู้จะร้องได้หรือเปล่า
อะไรฮะ
กับคุณอาชลินเนี่ยแหละครับผมไม่รู้ผมจะขึ้นไปร้องเพลงหรือขึ้นไปร้องไห้ดีครับ
อ๋อ
ตื้นตันครับคือแบบผมภูมิใจมากที่คุณอาให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญของกันนะครับแล้วก็
เนาะ อ่า อืม
โอ้โหเป็นเพลงลูกทุ่งด้วยเรียกได้ว่าดูได้ตั้งแต่ไฮโซโลโซ
อืม ยัง
คนเด็กยันคนชรา
ยัง พอแฟนคลับฟังปุ๊บเนี่ยเริ่มวิเคราะห์เอ๊ะแล้วฉันอยู่วัยไหน ฉันกำลังอยู่ช่วงไหนของชีวิต
ครับ
นี่ครั้งแรกเลยที่ได้ร่วมงานกับคุณอาร์ต
ใช่ครับ
เป็นไงบ้าง
ตอนนี้ยังไม่เจอท่านครับแต่ว่า
ยังไม่เจอนะแต่ว่าเดี๋ยวจะได้
ใช่ได้มีโอกาสติดตามผลงานแล้วก็นำเพลงคุณอามาร้องด้วย
นะครับแสดงว่าก็จะได้มีโอกาสการ ได้เห็นการร้องเพลงลูกกรุงลูกทุ่งที่เราถนัดด้วยหรือเปล่าเอ่ย
แน่นอนครับผมแน่นอนครับ
งั้นวันนี้สักนิดนึงได้ไหมครับ
ได้ครับ
อ๋อ เพราะ
เอายัง เอาเลยครับ นวลเจ้าพี่เอ๋ย คำน้องเอ๋ย หลัง คร่ำครวญ ถ้อยคำ นี้จะชวน ใจพี่หวนรวนครั่น อะไร
และผู้ที่ได้รับรางวัลแผ่นเสียงทองคำล่าสุด
เป็นความคุณภาพขอ sample นิดๆให้ฟังเฉยๆครับ
โอ้ แต่ว่าจะได้ไปฟังแบบเต็มๆอีกครั้งแน่นอนในคอนเสิร์ตนี้ฟิตร่างกายพร้อมขนาดไหนครับตอนนี้
แน่นอนครับ ตอนนี้ครับผมก็มากขึ้นเรื่อยๆแล้วครับเปอร์เซ็นต์ในการฝึกซ้อมทั้งซ้อมร้องเพลงซ้อมเต้นนะครับแล้วก็ พยายามทำให้ตัวเองแข็งแรงเสมอนะครับเพราะว่าเรามีงานทุกวันทั้งซ้อมคอนเสิร์ตด้วยซ้อมละครเวทีด้วยก็ต้องทำให้ร่างกายแข็งแรงเสมอ
ครับ ครับ ได้ดีนะครับวันไหนที่ไหนยังไงครับถึงไหนถึงกันนี่คือชื่อคอนเสิร์ต
ครับผม คอนเสิร์ต ถึงไหนถึงกันคอนเสิร์ตนะครับผมจะแสดง2รอบครับ
ครับ ครับ
วันที่ 24 และก็ 25 กันยายนนี้นะครับที่พารากอนฮอลล์ครับเวลา 1 ทุ่มตรงนะครับผมใครที่ยังไม่จับจองบัตรครับรอบ 2 ยังเปิดอยู่นะครับสามารถจองได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับ
นะครับเชื่อว่าแฟนๆทุกคนไปให้กำลังใจแน่นอนกับถึงไหนถึงกันวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับน้องกันเดอะสตาร์ครับผม
ขอบคุณครับ
กลับมาที่ทางด้านนู้นต่อเลยครับผมสวัสดีครับ